ครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เช็ครถเกี่ยวครั้งสุดท้ายนะครับ สอดใส่เข้ามานะครับมีแผลนะครับเบิ้งแผลให้เบิ้งแผลนะครับ แผลรถเกี่ยวนะครับต่างๆนะครับช่องข้างในนะครับสกรูสองนะครับตรงเฮ็ดนะครับแก้นะครับสกรูสอง ถ้ามีเงินเปลี่ยนชุดใหม่เปลี่ยนชิ้นใหม่เลยก็ได้นะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับชุดนี้นะครับพันน็อตออก ยี่ที่70พัดเปลี่ยนได้นะครับสกรูหนึ่งก็คือกันนะครับไปแล้ว สูญหายเสียหายนะครับจุดใดเนี่ยนะครับที่เปลี่ยนใหม่นะครับ กูหนึ่งแต่กูสองนะครับแผ่นพื้นนะครับ แท้ที่เปลี่ยนนะครับ ใบพัดสกรูสองนะครับ เปลี่ยนใหม่ ข้ออีกนะครับชุดข้อ ตรงนี้ถอดปากอีกนะครับ ถอดข้อนะครับปากกระถอดแล้วถอดข้อนะครับเฮ็ดจุดนี้นะครับ ที่ป้า ข้อนะครับ ทางขึ้นนะครับแผลแตกนะครับ เตรียมเก็บงานนะครับ ปืนพัดลมหรือปืนข้อ
เอาเหี่ยว
ข้อสปริงนะครับ สร้างฟอร์ดนะครับมาจัดจานให้นะครับ สร้างฟอร์ดนะครับมาจัดจานให้ครับช่วงล่าง จะถอดปากถอด ข้อสปริง
โอ้ยลืมเปล่า บนหัวไปเลยได้ยัง โอ้หาวอ่ะ อะไร
ใส่แท็กพึ่งเลี้ยวนะครับ2 อัน
โอ้โห
กามเดียวก็จะได้เปลี่ยนซีนนะครับน้ำมันหัว แท็กพึ่งเปลี่ยนแล้วสกรูตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ซึกนะครับเครื่องซึก ใบเกี่ยวเบิดเปลี่ยนใหม่นะครับ เพื่อการทำงานที่ต่อเนื่องนะครับ ยังเนี่ยนะครับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนะครับสกรู นอนนะครับ เฟืองตัวนี้นะครับซึก กระดังซึก เปลี่ยนใหม่ยกใหม่
คือใส่อันลูกว่าแบบจะโหล
ใส่ลูกบล็อกก็ดีดิ เพิ่นว่าใส่ลูกบล็อกนะครับยัดลูกบล็อกก็ได้นะครับนี่ครับสร้างฟอร์ดนะครับมาจัดจานให้ เย็บปากเย็บหยัง
ใส่ลูกว่าจริงเมื่ออะไร
ช่วงล่างเรียบร้อยไปนะครับ
ให้ลูกว่าจนขาด
เปลี่ยนล้อน้ำ ตะกี้สเตอร์นะครับ เรือปลานะครับ จุดปาก นี่ครับบัว คลิปนี้พ่อไปเท่านี้ก่อนแล้วครับก็ได้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนี่นะครับแผล เขียนแผลนะครับแผลสีสมนะครับ เบื้องต้นนะครับนี่ ก่อน ลงเกลียวนะครับแผลใดเนี่ยนะครับที่ต้องซ่อมนะครับ เอาครับสวัสดีครับ